ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาววิไลลักษณ์ ไชยมาศ เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2528 อายุ 36 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 12 หมู่ที่ 7 ตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พุทธศักราช 2550 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ปีพุทธศักราช 2560 ด้านการปฏิบัติงาน เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบุณฑริกวิทยาคาร อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับคศ1โรงเรียนบุณฑริกวิทยาคาร อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ รวมอายุราชการ 6 ปี 6 เดือน หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่การสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมชุมนุมต้นกล้า ประชาธิปไตย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 งานพิเศษ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน 1. งานส่งเสริมระบบประชาธิปไตย และพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน 2. งานส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียน มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม 3. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 5. งานธนาคารโรงเรียน 6. งานธุรการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน งานพิเศษ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 1. งานนโยบายและแผน 2. งานโรงเรียนสุจริต และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสาร ด้านวิชาชีพจากสื่อที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แต่งกายถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ขยัน อดทน และมุ่งเน้นผลสำเร็จของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาสถานศึกษา และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การปลูกผักสวนครัว เป็นต้น ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนางานให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อวางรากฐานชีวิตให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ และมีการพัฒนาสมวัย ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอน และนำไปใช้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาวิชา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ได้แก่ การประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการให้บริการทางวิชาการ และวิชาชีพ ได้แก่ การจัดทำเอกสาร ใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น นอกจากนี้ ค่าเฉลี่ยผลสอบโอเน็ตรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้นทุกปีการศึกษา จากการทุ่มเท มุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล และมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ 1. ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานมหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ 2. ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับเหรียญทอง 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง โครงการประกวดคัดเลือกสื่อและนวัตกรรม การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และความตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ 2563 4. ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 กลุ่มที่ 5 5. ผ่านการสัมมนาสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2562 ณ จังหวัดปทุมธานี และกระทรวงศึกษาธิการ ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 6. ครูที่ปรึกษา ผู้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2563 7. ให้การสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมและจิตอาสา ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดิน ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจ เสียสละ กำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และขอตั้งปณิธานว่าจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดกำลังความสามารถ และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉานโดยไม่ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ